แค่นี้ก็เรียบร้อย
นี่กุ้งหมดแล้วกุ้งมาเติมหน่อย น้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวไปบอกให้ในครัวให้เอากุ้งมาเติมหน่อยอ้อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งคอยดูลูกค้าทุกโต๊ะให้ดีนะอย่าให้กินเหลือนะฉันเห็นบางวันเนี่ยของเหลือเต็มโต๊ะเลย อ้าว
ได้ค่ะ
น่าลูกค้ามาแล้วไปรับลูกค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากี่ท่านคะ
เห็นไหมคะว่ามันกี่คน
สองคนค่ะ
อ่า
หัวเท่าไหร่คะ
ค่ะ หัวละ149 บาทค่ะ
แล้วโต๊ะนี้เลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อุ๊ยแก
ฮะ
เอาโต๊ะนี้ดีกว่ามีเตาตั้งอยู่แล้วด้วย
แกแต่ว่ามันเป็นโต๊ะของคนอื่นหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ถ้าลูกค้ามาก็ให้ไปตั้งเตาโต๊ะอื่นสิจะนั่งโต๊ะนี้
เออคุณลูกค้าคะ โต๊ะนี้มีลูกค้านั่งแล้วนะคะ
ก็บอกว่าจะนั่งไงถ้าลูกค้าคนอื่นมาก็ให้นั่งโต๊ะอื่นสิจะไปยากตรงไหน
โอเคค่ะลูกค้ามาสองท่านนะคะหัวละ149 บาทนะคะ ทางร้านเราคิดราคาน้ำอัดลมตามจริงนะคะแล้วก็ขอแนะนำว่าคุณลูกค้าตักแต่พอทานนะคะเพราะว่าถ้าทานไม่หมดเนี่ยทางร้านเราจะปรับนะคะ อาหารอยู่ด้านนู้นนะคะ
รู้แล้วค่ะป้ายก็มี
เห็นฉันเป็นคนตะกะหรือไงหุ่นฉันดีขนาดนี้ฉันรู้ว่าเราต้องกินเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ค่ะถ้ายังไงก็เรียกได้นะคะ
ป่ะ เริ่มเลย เริ่มเลย
จัดไป
อุ้ย
อร่อย
แกมันอร่อยมาก เลิศ
อืม อร่อยมากแก
แกเราไปตักเพิ่มกันไหม
เอาเลยแกเริ่มเลย
ไป
นี่น้ำ ผ้ากันเปื้อนไปไหน ใส่ซะผ้ากันเปื้อน
ค่ะ
ละหลวมต่อหน้าที่ตลอดเลยนะ แล้วเนี่ยมายืนทำอะไรตรงนี้ฉันบอกให้ไปดูลูกค้านู่น โต๊ะไหนกินเหลือบ้างอะไรบ้างเธอไปดูให้เขาตักกินแต่พอดี
ค่ะ
อุ๊ยกุ้งมาเติมละไปเติมกุ้งดีกว่า
น้ำ เธอรู้ไหมว่าลูกค้าโต๊ะเนี้ยกินเหลือบานเบอะเลยเขาต้องมาเก็บเนี่ยฮะทำไมเธอทำงานหละหลวมนี่ฉันจะหักเงินเดือนเธอ
ขอโทษค่ะเดี๋ยวหนูจะช่วยดูทุกโต๊ะเลยค่ะอย่างละเอียดเลยค่ะ
บนเตาเนี่ยแกกินเลยนะ อิ่มแล้วอะ
แกกินเลยฉันไม่อยากกินแล้วอิ่ม
แต่หมูนี่แกเป็นคนตักมา
แกนั่นแหละเป็นคนตักมา
แต่แกเป็นคนชวนฉันไปตัก
แกนั่นแหละชวนฉัน
แกนั่นแหละเป็นคนชวนฉัน
ก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละโอ๊ย
คุณลูกค้าอิ่มแล้วเหรอคะ
ยังค่ะแค่พักท้องเฉยๆเดี๋ยวก็กินต่อแล้ว
พอดีว่าเราเห็นคุณลูกค้าเข้ามาชั่วโมงกว่าแล้วก็เลยนึกว่าคุณลูกค้าจะอิ่มแล้วแล้วตักของมาซะเยอะแยะขนาดนี้ไม่ทราบว่าพนักงานเสิร์ฟเราบอกหรือเปล่าคะ
บอกแล้วค่ะก็ยังไม่อิ่มนี่คะแล้วจะมาคะยั้นคะยออะไรคะ
อ๋อค่ะก็แค่จะมาเตือนเฉยๆค่ะว่าช่วยทานให้หมดด้วยนะคะไม่งั้นทางร้านเราจะขอปรับนะคะ
ค่ะ
ทำไงดีอะแก กินไม่หมดแน่เลยอะดูดิของเหลือเต็มโต๊ะเลย
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ค่อยๆกินไปเดี๋ยวก็หมดแต่ถ้าไม่หมดละก็
เจ๊คะ
อ๋อว่าไงนะมีอะไร
โต๊ะนั้นน่ะลูกค้าเช็คบิลแล้วนะคะแต่ว่าจ่ายตังค์ไม่ครบอะค่ะขาดอีก20
เฮ้ย ขาดอีกแล้วเหรอ เออให้เขาไปเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเขามากินเนี่ยเขาคงมาจ่ายเราเองแหละ
แค่นี้ก็เรียบร้อย
แค่นี้ก็ปรับไม่ได้ละเอากลับบ้านดีกว่า
หมด เกลี้ยงส่วนในเตาเนี่ยจะทำไงดีอะ
มันจะไปยากอะไร แล้วก็เอาหมูที่เหลือเนี่ยซ่อนไว้ใต้จานสิ ฉันมากินกี่ครั้งนะไม่เคยเห็นเขาตรวจใต้จานสักครั้งเลย
เก่งมากค่ะ
ส่วนที่มันเหลือตรงนี้เนี่ยแล้วก็เขี่ยแล้วก็ซุกไว้ในทิชชู่ เป็นไงฉลาด
จ้าไม่คนฉลาด น้องคะเก็บตังค่ะ เก็บเงินค่ะ
หมดแน่ไม่มีปรับแน่
เก็บตังค์ใช่ไหมคะ
เอามาทำไมคะ
เอามาทำไมคะ
เอามาทำไมอะหรอ ก็เอามาเก็บเงินเธอสองคนไง เก็บไอ้ที่มันกินเหลือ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 บนโต๊ะรวมทั้งที่ห่อกลับบ้านด้วยไงจ๊ะ
เอากลับบ้านอะไรคะ ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิคะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเอง
น้ำ ช่วยไปจับตาดูผู้หญิงสองคนนั้นให้ทีนะฉันว่าเขาน่าจะกินเหลือตักไปซะเยอะขนาดนั้นน่ะ
ได้ค่ะ โหเก็บลงกล่องกันโต้งๆอย่างนี้เลย ของฟรี
น้ำ ไปเอามาซิว่าของเหลือเท่าไหร่
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป นี่ค่ะนี่
นี่อะไรเหรอคะและนี่คืออะไรคะ
ก็คือว่า
คือว่าเหรอ คือว่าอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะคะคุณ เพราะฉะนั้นทางเราขอปรับคุณ น้ำกี่ขีด
8 ขีดค่ะเจ๊
8 ขีดเอง ขีดละ20 8 2 16 160เองชิว
จะสักเท่าไหร่กันเชียว
น้ำเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาคิด
พร้อมค่ะ
หัวละ149คูณ2บวกค่าเครื่องดื่มอีก20 บาท แล้วของที่เหลือเนี่ย8ขีด ขีดละ50 50คูณด้วย8เท่ากับ400เธอบวกไปอีก400เป็นเงินเท่าไหร่
718 บาทค่ะ
718 บาทเลยเหรอคะ เจ๊คะมัน
718 บาทช่วยจ่ายมาด้วยนะคะ
แต่หมูกระทะมื้อเดียวมันตั้ง718 บาทเลยเหรอคะ
อันที่จริงมันก็ไม่ใช่718 บาทหรอกค่ะถ้าคุณเคารพกฎ ทางพนักงานเสิร์ฟเราก็แจ้งอยู่แล้ว ว่าให้คุณตักกินแต่เพียงพอดีไม่ใช่ให้ตักเหลือแบบนี้ คุณกินบุฟเฟ่เป็นไหมคะ กฎของการกินบุฟเฟ่คือตักแต่พอดีตักแต่พออิ่มไม่ใช่ตักให้เหลือที่สำคัญคุณตักเหลือไม่เท่าไหร่คุณตักเหลือแล้วคุณยังแอบเอากลับบ้านอีกอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ จ่ายมาซะดีๆถ้าคุณไม่จ่ายฉันคงต้องแจ้งความ
เออจ่ายก็ได้ค่ะทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือแค่1,000
และงี้เงินทอนค่ะ ฉันอยากให้พวกคุณจำไว้เป็นบทเรียนนะ การกินบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่ว่ากินทิ้งกินขว้างกินเหลือ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมคะ แล้วกินแล้วแอบเอากลับบ้านด้วยนี่มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วฉันก็ไม่ใช่คนใจร้ายนะ แต่ว่าฉันก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นว่าไม่ควรจะมาทำแบบนี้ที่ร้านนี้อีกหรือแม้แต่ร้านบุฟเฟ่ต์ไหนๆก็แล้วแต่ น้ำเคลียร์โต๊ะด้วย
โอแกเลย